สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคน วันนี้เขามีกฎใหม่ของทางชมรมมาแจ้ง
นี่คืออะไรหรอ
นี่เป็นกฎการคัดกรองสมาชิกชมรมศิลปะของเราอ่ะ คืออีกเดี๋ยวไม่นานมันก็จะมีการแข่งขันใช่ไหมล่ะ ทางด้านรุ่นพี่และอาจารย์ก็เลยเห็นว่าเราควรจะคัดกรองสมาชิกชมรมให้มีประสิทธิภาพมากขึ้นค่ะ โดยโรคที่จำเป็นต้องได้รับการคัดกรองได้แก่ โรคพาร์กินสัน อัมพาตบางส่วน กล้ามเนื้ออ่อนแรง พังผืดกดเส้นประสาทข้อมือ และโรคตาบอดสีค่ะ หากนักเรียนคนใดมีอาการเหล่านี้ ขอให้ไปพบอาจารย์ที่ห้องได้ค่ะ
แล้วโรงเรียนจะทำอะไรกับนักเรียนพวกนี้หรอจ๊ะจ๋า
เขาก็ไม่รู้เหมือนกันนะแต่เหมือนว่าจะโดนไล่ออกจากชมรม
สีฝุ่นสีฝุ่น หยิบสีแดงให้เราหน่อยสิ สีฝุ่น ฝุ่น ฝุ่น หยิบสีแดงให้เราหน่อยสิ
เฮ้ย สีฝุ่นเราขอโทษเราไม่ได้ตั้งใจ
เป็นไรไหมสีฝุ่นไปห้องน้ำไหม
ไม่เป็นไร กดออกมาแบบนี้แล้ว เราจะอยู่ยังไงต่อ เรามองไม่เห็นสีแบบนี้แล้ว เราจะทำยังไงดีให้คนอื่นไม่รู้
อันนี่เช็ดสิ
ขอบคุณนะ
สีฝุ่น อายะขอถามหน่อยสิ
ฝุ่น ฝุ่น สีฝุ่น
หืมมีอะไรเหรอจ๊ะ
เขาเรียกตั้งหลายทีแล้วนะ ตั้งแต่ไปห้องน้ำมาก็เห็นมือแปลกๆ เป็นอะไรหรือเปล่า
อายะขอถามหน่อยสิ ทำไมตอนจ้าจ๋าพูดเรื่องนโยบาย สีฝุ่นถึงดูตกใจหรอ
คุณว่าฝุ่นก็ดูปกตินะ
หรอ แต่อายะเห็นว่าฝุ่นดูตกใจมากเลยนะ ตกใจจนแยกสีไม่ออกเลยเหรอโถอายะเราเล่นเฉยๆ แต่ไหนๆก็ไหนๆแล้ว อายะขอเตือนไว้หน่อยนะ อายะว่าจ้าจ๋าดูไม่น่าไว้ใจเลยนะ
ฝุ่นขอตัวก่อนนะ
ฝุ่น ทำไมเงียบไปอีกแล้ว
ขอโทษขอโทษพอดีฝุ่นคิดอะไรเพลินๆอ่ะ
คิดเรื่องที่เขาพูดเมื่อเช้าเหรอ
อืมมีเรื่องให้คิดนิดหน่อยอ่ะ
หรอ เห็นปกติชอบวาดรูปอย่างเดียวไม่นึกว่าจะมาสนใจนโยบายชมรมด้วยอะ
งั้นฝุ่นขอตัวก่อนนะ
สีฝุ่นมาทำอะไรหรอ
เปล่านะไม่มีอะไรหรอก
หรอ แต่เหมือนสีฝุ่นกำลังมองหาใครอยู่เลยนะ
จริงๆฝุ่นก็แค่อยากมาถามเรื่องที่อายาพูดถึงจ๊ะจ๋าเมื่อวานอ่ะ
แต่สีฝุ่นก็ดูไม่ค่อยเชื่อสิ่งที่อายาพูดเลยนี่ หรือว่าทะเลาะกันมาหรอ
ก็เปล่าหรอก แต่ว่า ฝุ่นรู้สึกว่าช่วงนี้จ๋าก็ดูแปลกๆไปอ่ะ จริงๆไม่ได้เพิ่งรู้สึกหรอกแต่มันก็เป็นแค่ความรู้สึกของตัวฝุ่นเองนะ ไม่เกี่ยวอะไรกับจ๋าหรอก
อือฮึงั้นฝุ่นเอานี่ไปดูเองแล้วกัน นี่รูปวาดของสีฝุ่นใช่ไหม อายะมันแปลกๆอยู่นะ ทั้งๆที่เป็นเพื่อนกัน แต่ทำไมอายะถึงไม่เคยเห็นคอมเมนต์ของสีฝุ่นในโพสต์ของจ๋าเลยอะ ส่วนรูปที่โพสต์ นี่คืองานของสีฝุ่นใช่ไหม อายะจำได้ว่าสีฝุ่นชอบทำงานสไตล์นี้อะ
ฝุ่นขอตัวก่อนนะ
ทุกคนว่าช่วงนี้สีฝุ่นดูแปลกๆไปไหมอะ
ยังไงหรอ
ก็เขาว่าตั้งแต่ที่เขาพูดเรื่องนโยบายชมรมอะสีฝุ่นดูเหมือนไม่ค่อยอยากคุยกับเขาเลยอะ
หรอ คิดไปเองหรือเปล่า
แต่ว่านี่อ่ะตอนที่ชีได้ยินนโยบายครั้งแรกอ่ะชีดูตกใจมากเลยนะ
อย่าบอกนะว่า สีฝุ่นเป็นโรคอะไรบางอย่างหรอ
ไม่หรอกทุกคนอย่าคิดมากเลยเพราะภายนอกฝุ่นก็ดูไม่ได้ผิดปกติอะไรนะแต่ว่า
อะไรเหรอ
ความจริงเขาก็ไม่ได้อยากจะพูดนะแต่ ไม่สังเกตกันเนาะ ทำไมฝุ่นถึงไม่เคยทำงานลงสีเลยอะ <laughs> แต่มันคงไม่มีอะไรหรอกทุกคนเขาไปก่อนนะ
ได้ยินข่าวปะ
เฮ้ยข่าวอะไรอ่ะ
ที่ว่ายายสีฝุ่นอะตาบอดสี
ว้าย งานที่ผ่านมาที่นางว่าแต่งานขาวดำก็เพราะมองไม่เห็นสีอะเหรอ อย่างนี้ต้องโดนไล่ออกใช่ปะ
ยังไงก็โดนไล่ออก
แน่นอน
ไล่ออก ยังไงก็โดนไล่ออก
มันใช้สนุก
ไล่ออกเลย
ไปก่อน
อายาขอนั่งด้วยคนสิ เห็นว่าวันนี้จ้าจ๋าติดประชุมอยู่
นะ
สีฝุ่นไปเข้าห้องน้ำเป็นเพื่อนอายะหน่อยได้ไหม
นี่อายะ ลากฝุ่นมาทำไม
คุณอยากอยู่ในห้องทั้งๆแบบนั้นเหรอ อายะขอเรียกว่าฝุ่นได้ไหม
แต่
หยุดก่อน ดูนี่
ภายนอกฝุ่นก็ดูไม่ได้ผิดปกติอะไรนะ แต่ว่า
อะไรเหรอ
ความจริงเขาก็ไม่ได้อยากจะพูดนะ แต่ ไม่สังเกตกันเนาะ ทำไมฝุ่นถึงไม่เคยทำงานลงสีเลยอะ
แล้วมึงรู้ไหม
ก็มีชมบอกว่าที่บ้านสีฝุ่นไม่มีสี
ทุกคนมีอะไรจะคุยกับเขาเหรอทำไมถึงจ้องเขาขนาดนั้น
พวกกูได้ยินมาว่าสีฝุ่นตาบอดสีอะ
ฮะ จริงเหรอ
ใช่ แต่พวกเราก็ไม่แน่ใจนะ พวกเราก็เลยอยากให้
นั่นไงสีฝุ่น งั้นเราก็ถามเจ้าตัวเลยไหมล่ะ
สรุปแกตาบอดสีจริงปะ
แกจะบ้าปะ ถ้าฝุ่นตาบอดสีจริงจะมาเรียนศิลปะทำไม
แต่ที่ผ่านมาก็ไม่เคยเห็นสีฝุ่นลงสีเลยนะ
เขาว่ามันก็แค่ข่าวปลอมอะถ้าไม่เชื่องั้นมาพิสูจน์กันไหม ถ้าแค่ฝุ่นบอกสีถูก ก็แสดงว่าฝุ่นเป็นคนปกติ แต่ทำไม
เดาสิ น้องฝุ่น
อืม สีแดง
เห็นไหม ฝุ่นบอกถูก
จ้าจ๋าทำแบบนี้ก็ฝุ่นทำไมอ่ะ
นี่ไม่ใช่เวลามาตั้งคำถามนะ อ่ะ
เขาบอกแล้ว แต่ถ้ายังมีใครไม่เชื่ออีก เดี๋ยวเขาให้ฝุ่นพิสูจน์อีกทีก็ได้ เดี๋ยวครั้งนี้เขาเป็นคนหยิบสีเอง ถ้าเป็นสีมันก็เตรียมกันได้ใช่ไหมเพื่อความยุติธรรมงั้น เขาเชื่อในตัวฝุ่นนะ
มากับฝุ่นหน่อยสิ
นี่ฝุ่นจะพาเขาไปไหนอะปล่อยเขานะ
จ๋าเลิกแสดงเหอะ
ฝุ่นรู้ด้วยเหรอ
ทำแบบนี้ทำไมอ่ะ
นี่ฝุ่นไม่รู้หรือว่าฝุ่นแกล้งโง่กันแน่อะ
ฝุ่นไปทำอะไรให้จ๋า
ทำเหรอ เปล่าเลย ฝุ่นไม่ได้ทำอะไรเลย
หมายความว่าไง
ฝุ่นจำตอนแรกที่ฝุ่นเข้ามาอยู่ในชมรมนี้ได้ปะ วันที่ฝุ่นบอกเขาว่าอยากอยู่ชมรมเดียวกัน แล้วฝุ่นก็ไปสมัคร ตอนแรกเขายังแอบคิดอยู่เลยว่า คนอย่างฝุ่นยังไงก็ไม่มีทางเข้ามาอยู่ได้ แต่ก็แกล้งพูดให้กำลังใจไป แต่สุดท้ายรุ่นพี่กลับมาบอกให้เขาเพิ่มชื่อฝุ่นลงไปง่ายๆ พอแค่ฝุ่นมีเงินสนับสนุนน่ะ ทั้งที่กว่าเขาจะเข้ามาได้อะ เขาต้องไปเป็นทางขี้ข้ารุ่นพี่ คอยช่วยงานอาจารย์ แต่เขาก็ยังแอบปลอบใจตัวเองนะ เพราะว่าคนที่ไม่มีทั้งพื้นฐาน ทั้งความสามารถแบบฝุ่น จะทำอะไรในชมรมนี้ได้อะ แต่มันก็ผิดคาด ที่ฝุ่นดันทำได้ดี ดีมากจนกลายมาเป็นคนที่แทนที่เขาอะ แต่รู้เลยปะเขายังโชคดีอยู่นะ ที่อยู่ดีๆ ฝุ่นก็โง่ความลับที่ตัวเองมองไม่เห็นสีมาบอกอะ
เรื่องพวกนี้เหรอจ๋าถึงต้องทำขนาดเนี้ย
ไม่ ความจริงฝุ่นไม่ควรได้มาอยู่ที่นี่ ไม่ควรมาอยู่ชมรมนี้ ไม่ควรมีคนสนใจตั้งแต่แรกอะ ทั้งที่ฝุ่นไม่เคยต้องพยายามอะไรเลย ไม่ต้องกังวลเรื่องโทนสี ทำไมวะ ความจริงศิลปะมันควรจะเป็นของคนที่เห็นสีแบบเขา ไม่ใช่ฝุ่นที่ใช้ดินสอร่างภาพไปมา
พวกนี้คือเหตุผลของแกจริงๆเหรอวะจ๋า
โชคดีกับการหาชมรมใหม่แล้วกัน
ฝุ่น โอเคไหม
ไม่ค่อยโอเคเลยอะ ฝุ่นไม่รู้ว่า ฝุ่นควรทำยังไงต่อดีอะ
นี่ไงฝุ่น ฝุ่นลงแข่งสิ จะได้พิสูจน์ไปเลย ว่าการที่ฝุ่นตาบอดสีอ่ะ มันก็ไม่ใช่สิ่งที่จะมาหยุดความสามารถของฝุ่นนะ
ได้ ฝุ่นจะแข่ง
งั้นอายะไปหยิบกระดาษกับดินสอมาให้นะ
เดี๋ยวก่อนอายะ ฝุ่นว่า ฝุ่นจะไม่ใช้ดินสอแต่ฝุ่นจะใช้สีแทน
อย่าไปสนใจเลย
แน่ใจนะว่าจะออกจากชมรมนี้อ่ะ
อืม
แต่ฝุ่นชนะการแข่งขันนะ แล้วพวกรุ่นพี่กับคุณครูก็ขอให้อยู่ต่อด้วย ทำไมถึงออกล่ะ
ชมรมนี้มันคงไม่ตอบโจทย์ฝุ่นแล้วอะ ฝุ่นว่าศิลปะมันไม่ควรถูกจำกัดอยู่แค่ในกรอบหรือแค่ในภาพสีอะ แต่พวกเขากลับจำกัดให้มันอยู่แค่ในกรอบของพวกเขาอะ
งั้นฝุ่นจะทิ้งความสามารถของตัวเองไปจริงๆหรอ
ไม่หรอกนี่อาจจะเป็นจุดเริ่มต้นใหม่ของฝุ่นต่างหาก
งั้นเพิ่มอายะไปด้วยคนแล้วกันนะ อายะจะตามฝุ่นไปกลัวฝุ่นจะเหงาอ่ะ